รายงานการสรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Award ประจำปีการศึกษา 2564 สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม โรงเรียนแม่พริกวิทยา เริ่มเปิดทำการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2516 ปัจจุบันมีนายเสน่ห์สายต่างใจ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครู พนักงานราชการ และครูอัตราจ้าง ทั้งสิ้น 24 คน และมีจำนวนนักเรียน 260 คน โรงเรียนแม่พริกวิทยาได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพ โดยใช้นวัตกรรม 3S 5R 6Q 3x2 ช โมเดล และ PDCA CS 3S 5R 6Q คือ การพัฒนาเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพของสถานศึกษา โดยได้ร่วมพัฒนาและขับเคลื่อนโรงเรียนเครือข่ายนวัตกรรม 1 ช่วย 3 ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา เพื่อพัฒนานักเรียน ครู และโรงเรียนให้มีคุณภาพ ซึ่งโรงเรียนแม่พริกวิทยาได้เป็นแม่ข่ายช่วยโรงเรียน 3 โรงเรียน คือ โรงเรียนห้างฉัตรวิทยา โรงเรียนทุ่งกว่าวิทยาคม และโรงเรียนแม่ทะวิทยา 3x2 ชโมเดล คือ รูปแบบการพัฒนานวัตกร โดยผู้บริหารเป็นผู้นำทางด้านการนำนวัตกรรมในการบริหารจัดการ และการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ให้ครูเป็นนวัตกร จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้วยสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้ได้นวัตกรรมการเรียนรู้ที่ได้มีความหลากหลายตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคน สามารถทำให้นักเรียนเป็นนวัตกรที่สร้างสรรค์ผลงานต่อยอดจากการเรียนรู้ได้ PDCACS คือ การบริหารจัดการนิเทศภายใน โดยมีกระบวนการนิเทศมี 6 ขั้นตอน ดังนี้ 1. การวางแผน ผู้บริหารโรงเรียน ผู้นิเทศ และผู้รับการนิเทศ จะทำการประชุมปรึกษาหารือ ศึกษาวิเคราะห์ ความจำเป็น ความต้องการ สภาพปัญหา การจัดการเรียนการสอน 2. การปฏิบัติงานตามแผน ดำเนินการตามแผนงาน แผนการนิเทศ 3. การตรวจสอบและประเมินผล ดำเนินการตรวจสอบและประเมินผล เพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานว่าเป็นไปตามจุดมุ่งหมาย 4. การนำผลการประเมินมาปรับปรุงงาน เมื่อสิ้นสุดผลการนิเทศแต่ละครั้ง 5. การแนะนำและการเป็นพี่เลี้ยง 6. การเผยแพร่ผลงาน นำเสนอผลการประเมินต่อผู้เกี่ยวข้องในที่ประชุมครู เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความรู้ร่วมกัน ประชาสัมพันธ์ ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน จากการบริหารจัดการคุณภาพของการศึกษา โดยใช้นวัตกรรม 3S 5R 6Q 3x2 ชโมเดล และ PDCACS ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหาร ครูและนักเรียน ได้รับรางวัลในระดับเขต ระดับภูมิภาค ระดับชาติ ดังนี้ ระดับโรงเรียน 1. ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2. ได้รับรางวัลการดำเนินงานรักษามาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม ระดับ 1 ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 3. ได้รับคัดเลือก1ใน10โรงเรียนของระดับประเทศ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย ประจำปีการศึกษา 2565 4. ได้รับรางวัลค่าการพัฒนาของผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่ใน 10 อันดับแรกของเขตพื้นที่การศึกษา 5. ได้รับรางวัลค่าการพัฒนาของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2562 วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่ใน 10 อันดับแรกของเขตพื้นที่การศึกษา ระดับผู้บริหาร นายเสน่ห์สายต่างใจ ได้รับโล่รางวัลเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ของกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ระดับครู 1. นางวิภาพรสิทธิกัน ได้รับคัดเลือกเป็นครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูระดับดีเยี่ยม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ. 2. นางสาวนงลักษณ์คำพรหม ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงานดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 3. นายวสันต์แสนตา ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างอุปกรณ์เพื่อให้บริการ เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ 4. นางสาวนงลักษณ์คำพรหม ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรม การแข่งขันแอโรบิก เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ 5. นางสาวนันทินีสายอุปราช ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวด แปรรูปอาหาร เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ 6. นางสาวรุจิธรศรีวิชัย ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาจีน เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ 7. นางสาวอำไพรังน้อย ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ระดับนักเรียน 1. เด็กชายวัชระทรัพย์สูงเนิน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาจีน เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ 2. เด็กหญิงชัญนุชวงแว่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาจีน เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ 3. นางสาวกวินธิดาอ่อนขัน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ 4. เด็กหญิงณัฐกฤตาศรีสุวรรณ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหาร เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ 5. เด็กหญิงปิ่นไพรชัยหมอน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ โรงเรียนแม่พริกวิทยา ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประจำปีการศึกษา 2564 ขอกราบขอบพระคุณค่ะ